สวัสดีจ้าพี่น้อง <laughs> สวัสดีเบิดสุขุสุคนเด้อค่ะ สบายดีบ่น้อค่ะ ฝนตกฝนลงเนาะค่ะ เบิ่งข่าวบ้านเฮาก็น้ำท่วมไปเบิดนะคะเนาะ น้ำท่วมไร่ท่วมนาท่วมข้าวนะคะ จั่งใดค่อยสิได้กินข้าวปีนี้ <laughs> จั่งใดค่อยสิได้กินข้าวจ้าปีนี้ น้ำท่วมไร่ท่วมนาไปข้าวกำลังสิได้เกี่ยวก็น้ำมาท่วมเบิดแล้วเนาะพี่น้อง จั่งใดชาวไร่ชาวนาเราค่อยสิมีข้าวกิน <coughs> มีแต่ปูแต่ปลามันบ่มีข้าวมันก็บ่อุ่นท้องเด้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เออ มื้อนี้สิมา อั่น อ่า เก็บอาหารเข้าตู้แข็งค่ะ เพราะว่าซื้อมาไว้แล้วบัดนี้มัน มันหลายอย่างหลายกินบ่ทันเนาะค่ะเนาะ <laughs> กินบ่ทันก็เลยสิมาเก็บเข้าช่องแข็งเนาะค่ะ สิเก็บไก่จ้ะ เสียงมืบๆแม่นเป็นหยังสิว่าติดหวัดนำหลานจ้ะ <laughs> เอาหลานอาทิตย์หนึ่งหลานอยู่หลานมันเป็นหวัดจ้ะมาติดหวัดนำหลาน ไปตรวจหมอตรวจหยังเขาก็บ่ว่าเป็นหยังดอกเป็นหวัดธรรมดา <laughs> เออก็ดีใจเนาะ ถึงเราสิฉีดวัคซีนมันก็ยังติดได้อยู่เด้อค่ะเด้อหวัดนี่มันติดง่ายเนาะค่ะ มื้อนี้สิมาเก็บอ่าไก่นะคะเนาะ เก็บไก่เข้าช่องแข็งนะคะเนาะ ไก่ตัวนี้เกือบสองกิโลค่ะ เกือบสองกิโล เดี๋ยวอยู่อ่าบ่ถึงขีดจ้ะ ค่ะ เกือบสองกิโลจ้ะ อ่า เท่าไหร่ราคามันสิบโอโล สิบเอ็ดโอโลค่ะ ไก่ตัวนี้ แล้วก็สิมาแผ่มาตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้นไว้กินแต่ละมื้อนะคะ กินไก่ตัวเดียวเฮ็ดอบหลายมันก็เปลี่ยนแปลงแน่เนาะค่ะเนาะ ก็มาตัดไว้ถ้าผัด ตัดไว้ถ้าต้มนะคะ กระดูกมันก็เอาไว้ถ้าต้มนะคะ เนื้อหน้าอกมันเราก็เอาไว้ถ้าผัดใส่ผักเนาะค่ะ ขาเราก็ไว้ถ้าปิ้งนะคะ <laughs> สันหลังกับดูกมันเราก็ไว้ต้มยำเนาะค่ะเนาะ อ่าเนาะค่ะเนาะ มาฟังไปเบิ่งนำกันเด้อค่ะเด้อ <laughs> อาสิพาตัด ตัดไก่จ้ะ ตัดเอาใส่ช่องแข็งค่ะ ตัดใส่ช่องแข็ง กระดูกมันเฮาเอาไว้ต้มยำเนาะค่ะ <laughs> ต้มยำซดน้ำค่ะ เอาไว้ต่างหาก แบ่งถุงไว้เนาะค่ะเนาะ เอาไก่ตัวหนึ่งเฮาก็เฮ็ดได้หลายอย่างค่ะ เฮ็ดได้ต้มยำบ่ ปิ้งบ่ ผัดบ่เนาะค่ะ เอาเนื้อหน้าอกมันไว้ถ้าผัดเนาะค่ะ ขามันเฮาก็เอาไว้ถ้าปิ้งนะคะ เอาไว้ถ้าปิ้ง เฮาก็เอาไว้ถ้าลาบนะคะ ลาบได้อยู่ค่ะ หน้าอกมันคือกันจ้ะ หน้าอกมัน ถ้าเฮาเฮ็ดกินหลายคน เฮาก็เอาไว้ถ้าลาบนะคะ ใส่ผักหอมหลายๆ เครื่องเทศหลายๆ ก็แซ่บนะคะ นั่นล่ะ กระดูกเฮาก็สับไว้ถ้าต้มนะคะ ต้มเป็นน้ำซุปบ่ เติมเป็นน้ำซุป น้ำแกงนะคะ เฮ็ดเป็นต้มยำกระดูกไก่ก็ได้นะคะ ซดน้ำ Pho รองเข่าลงคอนะคะ เอาล่ะ อันนี้เราก็ไปต่างหากนะคะ หรือว่าเราสิเอาแต่เนื้อมันเก็บก็ได้นะคะเนาะ เอาล่ะ บัดนี้เราก็ใส่ถุงนะคะ บัดเราน่ะเอาเราออกมาจากช่องแข็ง เราก็เกลือคั่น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 น้อยๆนึงนะคะ เกลือคั่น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 นะคะ แล้วก็เอาล้างน้ำนะคะนะ แล้วก็มาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำใส่ปรุงใส่รส ปรุงปรุงใส่ผักใส่ หอมไปนะคะเนาะ เราก็ได้ ไก่ตัวนี้เราก็กะว่าได้กินสามคาบนะจ๊ะ กินสามคาบ กินสามมื้อสาม ครอบครัวน้อยนะคะ ถ้าครอบครัวใหญ่ก็ได้กินแค่คาบเดียวมื้อเดียวเท่านั้นเนาะค่ะเนาะ ครอบครัวน้อยๆเราก็ เป็นขามันจั่งซี้นะคะ เราก็เอาออกมา เอาออกมามาล้าง เอาคั่นเกลือยุ้ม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 คั่นเกลือดีๆ เราก็ไปล้างน้ำสะอาดนะคะ ให้มันสะเด็ดน้ำ เราก็ไปอบหรือไปไปย่างไปปิ้งนะคะเนาะ เราก็เอาเนื้อมันมายำ ใส่หอมใส่ผักหลายๆก็ได้ไปอีก เมนูหนึ่งอาหารมื้อหนึ่งนะคะ <coughs> อันนี้เนื้อหน้าอกมันนะคะเนาะ เนื้อหน้าอกมัน เนื้อหน้าอกมัน เราก็ อันนี้ก็เฮ็ดลาบได้คือกันค่ะ เฮ็ดลาบได้คือกัน เฮ็ดลาบแล้วแซ่บหลาย หรือเฮ็ดลาบนะคะ หรือว่าเอามาผัดนะคะนะ มาผัด ก็ได้ไปอีกเมนูหนึ่งอาหารมื้อหนึ่งนะคะ อะไร ส่วนกระดูกมันนะคะเนาะเราก็เอาไว้ถ้าต้มนะคะ ไว้ถ้าต้ม หรือผู้ใดมักก็ทอดกรอบๆก็ เอาใส่แป้งกรอบหรือว่า ใส่แป้งทอดกรอบนะคะ ก็แซ่บไปอีกเมนูหนึ่งเนาะค่ะ แต่เพิ่นก็ เราก็ส่วนมากก็มีแต่ต้มนะคะเนาะ ต้มซดน้ำต้มเอาน้ำซุปมันนะคะนะ กระดูกมันก็ปีกไก่เราก็ใส่ลงไปนะคะอันนี้ก็ได้เป็นเมนูหนึ่งแล้วค่ะ ได้เป็นเมนูหนึ่งแล้ว เอายางรัดปากให้มันแน่นๆนะคะเนาะเราก็เอาไปใส่ซองแข็ง แล้วล่ะ ไก่ตัวหนึ่งเราก็แบ่งออกได้เป็นสามส่วนนะคะเนาะอันนี้กระดูกเพื่อต้มยำนะคะ อันนี้อ่าหน้าอกมันเราไว้ถ้าผัดหรือว่าลาบก็ได้นะคะเนาะหรือว่าทอดหรือว่าปิ้งนะคะ ได้เฮ็ดได้สารพัดอย่างนะคะเนาะอันนี้ขามันค่ะขามันน่ะเราก็ไว้ถ้าต้มถ้าลาบถ้ายำก็ได้ค่ะอาหาร เราดัดแปลงได้เฮ็ดหลายอย่างเนาะค่ะเนาะบัดนี้เราก็เก็บใส่ซองแข็งนะคะเนาะ อ่าเนาะค่ะ เอาว่า มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ <laughs> มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ ขอให้สุขสุขคนมีความสุขเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดน้ำท่วมน้ำหยังก็ขอ ให้อ่า อ่าน้ำลดลงไวๆขอให้เห็นยอดข้าวนะคะ ขอให้เห็นรวงข้าวสีทองนะคะเนาะผู้ใดถืกนาน้ำท่วมก็ ใจใจกะหดกะห่อนะคะเนาะขอส่งกำลังใจนะคะเนาะ ให้ชาวไร่ชาวชาวนาเรานะคะเนาะผู้อยู่ไกลถ้าบ่กินข้าวบ่ บ่อิ่มเด้อค่ะถ้าบ้านเราบ่ได้เฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำก็บ่ได้กินข้าวบ้านเราเด้อค่ะ คนไทยเราก็กินข้าวคนไทยเนาะค่ะเนาะ ขอให้ผู้ที่มี ไร่มีนาน้ำท่วมเนาะค่ะเนาะขอให้ อ่าสู้ๆเด้อค่ะเด้อขอให้สู้ๆขอให้น้ำลดลงเหลงให้เห็นอันรวงข้าวนะคะเนาะขอให้เห็นรวงข้าวสีทองเด้อค่ะ มื้อนี้ขอสวัสดีส่ำนี้เด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ